บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทย ก็ออกมาเผยผ่านทางฐานเศรษฐกิจนะคะว่าลุ้นเงินช่วยเหลือชาวนาแล้วก็เกษตรกรค่ะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งรับสูงสุด ยี่สิบ ไร่ไม่เกินครัวเรือนละ สองหมื่น บาท เข้าครม.ในสัปดาห์หน้า พร้อมกับพ่วงโครงการประกันรายได้ข้าวของงดเพิ่ม ช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเกษตรกรอย่างเร่งด่วน เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในบอกเล่าข่าวดีค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ หลังจากที่ครม.นะคะ ได้อนุมัติวงเงินประกันรายได้ข้าวไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการประกาศในการเคาะราคากินกลางอ้างอิงนะคะ แต่ว่ายังไม่เคาะวันจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในงวดที่หนึ่งนะคะ ส่วนงวดที่สองและงวดที่สามต้องรอ ซึ่งล่าสุดค่ะ นายกสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทยนายปราโมทเจริญศิลป์นะคะ ก็ออกมาพูดถึงว่าสัปดาห์หน้าชาวนาทั่วประเทศมาลุ้นพร้อมๆกันว่าเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาทจะเข้าครม.ในสัปดาห์หน้าหรือไม่นะคะ ซึ่งล่าสุดสืบเนื่องมาจากอธิบดีกรมการค้าภายในจะนำเสนอในที่ประชุมนะคะครม.เพื่อรับทราบในโครงการประกันรายได้ข้าวในวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับสัปดาห์หน้านะคะโดยจะยึดหลักเงินชดเชยประกันรายได้ข้าวปีสามก็คงหลักการเดิมโดยธกสค่ะจะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรภายในสามวันทำการนับจากวันที่ประกาศราคากินกลางอ้างอิง ซึ่งข่าวดีล่าสุดนะคะของพี่น้องชาวนามีความเคลื่อนไหวแล้วสำหรับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ค่ะ โดยนายปราโมทเจริญศิลป์นะคะนายกสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทยก็ออกมาเปิดเผย หลังจากที่มีชาวนาหลายท่านโทรมาสอบถามถึงความพึงพอใจในโครงการประกันรายได้ข้าว แม้ว่าราคาอาจจะไม่ดีแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะ ก็เข้าใจว่ารัฐบาลไม่มีเงินแต่ตอนนี้ก็มีคนสอบถามเข้ามาจำนวนมาก ในเรื่องของโครงการประกันรายได้ข้าวเงินช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท หรือว่าค่าเก็บเกี่ยว ซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลนะคะก็อยากให้ดำเนินโครงการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาอย่างเร่งด่วน สืบเนื่องมาจากอธิบดีกรมการค้าจะนำเรื่องเข้าครม.ในวันที่สองพฤศจิกายนนี้ ก็ขอร้องให้อธิบดีกรมการค้าภายในโดยกระทรวงพาณิชย์ หรือว่าทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยค่ะนำเข้าเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวบรรจุเข้าไปในในวาระการประชุมด้วยนอกจากพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวจะเผชิญปัญหาในเรื่องของราคาข้าวที่ตกต่ำแล้วนะคะคุณผู้ชมยังเจอปัญหาเรื่องภัยแล้งน้ำท่วมภัยพิบัติซ้ำซากและค่าปุ๋ยแพงด้วยค่ะทั้งนี้อยากให้ทางรัฐบาลนะคะเร่งนำเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะเข้ามติครม.อย่างเร่งด่วนที่สุดเพราะพี่น้องชาวนาทั่วประเทศกำลังรอแล้วก็ติดตามข่าวดีจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งในส่วนของการรับเงินนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวรอในส่วนของข่าวดีแต่อย่าลืมเรื่องของทะเบียนเกษตรกรนะคะ เช็คทะเบียนเกษตรกรของตัวเองให้เรียบร้อยเตรียมความพร้อมในการรับเงินชดเชยข้าวห้าชนิดนะคะ จะได้ไม่ตกหล่น แล้วก็อย่าลืมติดตามเรื่องของการตรวจสอบทะเบียนเกษตรกร แล้วก็การรับเงินเข้าออกจากทางธนาคารธกสด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้บอกเล่าข่าวดีนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมลุ้นไปพร้อมๆกันสัปดาห์หน้าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ